ไก่สดสดต้อง เอส พี เอ็ม สั่งออเดอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สาม หนึ่ง เจ็ด เก้า ห้า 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 ร้านลูกปัดจัดให้ตามสั่ง น้ำหอมไฮโซแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โทร ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง แปด ห้า เก้า สี่ ห้า หก สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตาผ่าดาวหาความจริงนะครับ ผ่าดาวอดีตนายกรัฐมนตรีดร.ทักษิณชินวัตรนะครับ ว่าดวงชะตาดวงดาวต่างๆ ดวงชะตานับตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปนะครับ ดวงชะตาของอดีตนายกรัฐมนตรีดร.ทักษิณชินวัตรนี้ จะเป็นอย่างไรบ้าง นะครับ จังหวะดวงชะตาจากที่จะได้ดูนะครับ ก็จะเหลืออีกประมาณสักสามจังหวะในดวงชะตาของอดีตนายกรัฐมนตรีดร.ทักษิณชินวัตร ถ้าผ่านพ้นจากเคราะห์กรรมในช่วงเวลาที่อาจารย์จะบอกจากนี้ไปนะครับ ดวงชะตาของคุณทักษิณก็จะหลุดพ้นวิบากกรรมเคราะห์กรรมต่างๆไปได้ในดวงชะตา นะครับ ก่อนอื่นเลยนะ อาจารย์ก็ขอ นะครับ แสดงความยินดีต้อนรับนะครับ อดีตนายกรัฐมนตรีดร.ทักษิณชินวัตรกลับประเทศไทยนะครับ ก็ขอให้ท่านเนี่ยนะครับ ผ่านพ้นกับอุปสรรคมรสุมต่างๆที่เกิดขึ้นในตอนนี้ไปให้ได้ นะครับ รู้สึกว่าตามดวงชะตาท่านก็เตรียมตัวเตรียมใจมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ ก็ขอเอาใจช่วยขอให้ผ่านพ้นไปได้ นะครับ แล้วก็ขอให้ดูแลในเรื่องของสุขภาพให้ดี เพราะว่าตามเกณฑ์ดวงชะตาเนี่ยจะมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพ ก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงของดวงชะตาของอดีตนายกทักษิณนะครับ ที่จริงนะตามเกณฑ์เนี่ยนะ เออไม่ต้องตามเกณฑ์หรอก รัฐบาลของคุณทักษิณเนี่ยมาจากการเลือกตั้งนะครับ คะแนนเสียงท่วมท้น สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เสียง ไม่น่าเลยนะ ที่จริงที่จะไปคอมเมนต์เนี่ย พูดถึงในเรื่องของการปฏิวัติ คนที่ทำปฏิวัติรัฐประหารไม่ว่า ยุคไหนสมัยไหนก็ตามเนี่ย ควรต้องตัดสินลงโทษ เข้าคุก ระหว่างคุณทักษิณกับทหารบางส่วนที่ปฏิวัติเนี่ย จะเอาคุณทักษิณเข้าคุกเนี่ย สู้เอาทหารที่ไม่ดีเนี่ย เข้าคุกแทนดีกว่า นะ มันจะได้เป็นเยี่ยงอย่าง ไม่มีใครกล้า แล้วก็มีนักการเมืองมาบอกว่า จะแก้รัฐธรรมนูญจะอะไรเงี้ย ให้ไม่ไม่ให้มีการรัฐประหารอีกนะ โอ้ อันนั้นเขาเรียกว่าโลกสวยจนเกินไป นะครับ เออ เพราะตามเกณฑ์ดวงชะตาของดวงเมืองเนี่ยคุณรู้หรือเปล่า ดวงเมืองเนี่ยเขาให้ทหารเป็นใหญ่นะ คุณไปเห็นจุดยุทธศาสตร์เนี่ยนะครับ ที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเนี่ย ตรงนั้นเนี่ยเขาวางฮวงจุ้ยวางศาสตร์อะไรไว้เยอะแยะ และตรงอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยก็มีเหมือนกัน นะ เออ ถ้ามันจะแก้ให้ถูกจุดเนี่ยมันก็อาจจะต้องมาปรับตรงเนี้ยดูศาสตร์ เออ ก็ต้องปรึกษาสินแสอะไรก็ว่าไป นะ เพราะฉะนั้นอันนี้มันเป็นเรื่องของบ้านเมืองเขา เออ อาจารย์ไม่อยากให้มีหรอก ไม่อยากให้มีการปฏิวัติ นะ แต่คุณไม่ต้องห่วงหรอก อนาคตข้างหน้ามันมีอยู่แล้วครับ เออ มันจะเหมือนเขาเรียกกงกรรมกงเกวียนเป็นวงรอบ นะ นักประชาธิปไตยตามวัฏจักร คุณจะเห็นม็อบต่างๆมา ก็เหมือนกับว่าม็อบที่เขา ล้มหายตายจากไปช่วงนั้นมาเกิดใหม่ มันก็ <laughs> มันก็อยู่วนอย่างเงี้ย เออ เหมือนคล้ายๆทายาทอสูรนะ แต่มันก็ขึ้นอยู่กับกฎแห่งกรรมนะ ก็ขอให้พยายามทำในสิ่งที่ดีๆแล้วกันนะครับ ทำสิ่งที่ดีละเว้นความชั่วนะ แผ่นดินประเทศไทยเนี่ยถือว่าเป็นแผ่นดินอันศักดิ์สิทธิ์นะครับ นะ และที่อาจารย์ได้ทายไปเนี่ยนะครับ เกี่ยวข้องกับดวงชะตานายกรัฐมนตรีเนี่ยคนที่สามสิบเนี่ย อาจารย์เคยดูดวงนะ เอ่อ คนนี้ คนนี้ คนนี้แคนดิเดตใช่ไหม คืออาจารย์เคยพูดแล้วว่าของคุณเศรษฐาเนี่ยอาจารย์เห็นดวงมาแล้ว คุณเศรษฐาตามดวงสองปี ประมาณเนี่ย อาจจะสองปี สองปีกว่า อันนี้ก็สุดแท้แต่ นะครับ ระหว่างบันทึกคลิปเนี่ย เออ เขาก็ยังกำลังอยู่ในสภาก็โหวตกันไปนะ เออ ก็น่าจะผ่านนะนะ เพราะดูตามดวงนะครับ อันนี้ก็ไม่รู้นะ ก็แล้วแต่นะ เออ เพราะฉะนั้นไม่ว่าใครจะมาเป็นรัฐบาลจำไว้ สิ่งแรกที่ต้องทำเลยเพื่อแก้ดวงชะตา ผ่อนหนักให้เป็นเบาไม่ให้มรสุมเข้าหารัฐบาล คือการแก้รัฐธรรมนูญ ไม่ว่าคุณจะไปทำแบบไหนก็แล้วแต่นะครับ ให้มันไปเห็นผลประจักษ์ว่ามันสามมันแก้ไง มันก็ถือเป็นการแก้เคล็ดนะครับ ในดวงชะตาแล้วนะ ต้องแก้รัฐธรรมนูญสำคัญนะ เออ ก็อะไรทำประชามติกับพี่น้องประชาชนอะไรก็ว่าไป นะครับ เพราะฉะนั้นในดวงชะตาของคุณทักษิณเนี่ยที่กลับมาในรอบนี้นะครับ เออ ก็ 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 ก็ต้องอยู่ในเรือนจำนะนะ อยู่ในเรือนจำนะครับ ก็อดทนหน่อยนึง นะ อาจจะอยู่ในนั้นสัก ปีหนึ่งหรือปีกว่าอะไรเนี่ยนะครับ ตามจังหวะชีวิตของคุณทักษิณณตอนนี้เนี่ยนะครับ ตามพื้นดวงชะตาคุณทักษิณเกิดวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมนะครับ สองพัน สี่ร้อยเก้าสิบสอง นะก็ เวลาก็ประมาณเที่ยงนะครับคือลัคนาจะสถิตอยู่ราศีกัน ในดวงชะตา นะครับแล้วก็มีดาวเนปจูนกุมรักจึงทำให้คุณทักษิณเนี่ยเป็นคนที่คิดนอกกรอบมีความคิดใหม่ๆการจินตนาการต่างๆนะครับแต่และดาวประจำตัวของคุณทักษิณเนี่ยก็คือดาวพุธ พุธเนี่ยตนุไปอยู่ในภพลาภะ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยคืออาจารย์จะขึ้นขึ้นข้อความที่หน้าปก แต่หน้าปกคลิปเนี่ยนะครับผ่าดาวอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรนะครับ ดวงของคุณทักษิณเนี่ยนะ อยู่ที่ไหนแล้วที่นั่นเจริญรุ่งเรืองครับ และดวงชะตาของคุณทักษิณเนี่ยนะไปซื้อของร้านไหนร้านนั้นขายดิบขายดี เพราะตนุราภะเพราะฉะนั้นดวงของคุณทักษิณเข้าไปเดินในเรือนจำเนี่ยนะบอกได้เลยว่านะครับในเรือนจำเนี่ยจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นด้วย นะครับทิศทางที่ดีหมายถึงคนที่เข้าคุกไปแล้วคุณจะต้องแบบอะไรนะออกมาแล้วเนี่ยคุณจะต้องเป็นคนที่ดีจริงๆไม่กลับไปทำสิ่งที่ดีหรือความชั่วหรือไปทำผิดกฎหมายอีกนะครับไม่เหมือนกับปัจจุบันหรืออดีตที่ผ่านมาเนี่ยคนทำผิดเข้าคุกพอออกคุกมาแล้วเสร็จทำชั่วซ้ำอะไรเงี้ยเป็นอาจิน นะเขาเรียกเข้าคุกซ้ำซากวนไปนะเพราะฉะนั้นคุณทักษิณเข้าไปในครั้งนี้ก็อาจจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น อะไรหลายๆอย่างในเรือนจำหรือกระบวนการยุติธรรมต่างๆก็จะดีขึ้นนะครับในดวงชะตา นะเพราะฉะนั้นดวงของคุณทักษิณเนี่ยตามเกณฑ์ดวงเนี่ยเป็นนระอุดมเกณฑ์ แล้วก็เป็นในเรื่องของปทุมเกณฑ์ด้วยในดวงชะตานระคือโสโรวุฒโธชีโวสุโกเล่าสหชะตนุพันธุเขาอปัตตนิละลาภา นะครับถือว่าเป็นเกณฑ์เศรษฐีนะครับคุณคุณทักษิณก็มีความร่ำรวยธุรกิจดีเจริญเติบโตนะครับดาวประจำตัวก็ไปอยู่ในเรือนดาวพระจันทร์ถือเป็นดาวคู่มิตรแห่งเจ้าเสน่ห์นะครับคือดวงชะตาคุณทักษิณเนี่ยถือว่าดีนะคุณทักษิณในพื้นดวงชะตาเนี่ยนะครับจะเป็นที่รักใคร่ของผู้หลักผู้ใหญ่ดีในดวงชะตาคุณทักษิณเป็นคนที่มีความรู้สติปัญญาทั้งทางโลกและทางธรรม นะครับและดาวพระจันทร์ก็เป็นเกษตรในดวงชะตานะครับถือว่าคุณทักษิณเป็นคนที่ตาหวานคือมีเสน่ห์ในตัวเองนะครับเพราะเป็นปทุมเกณฑ์จันทร์เป็นสิบเอ็ดแท้แก่รักเพื่อราศีทรงศักดิ์แช่มช้อยสุขสามดังนี้จะเจริญยิ่ง นะครับเพราะฉะนั้นในดวงชะตาของคุณทักษิณถึงได้เป็น นายกรัฐมนตรีไงเออเพราะฉะนั้นเนี่ยคือถือว่าเป็นบุคคลซึ่งมีเสน่ห์ในตัวเองเป็นอย่างมากนะครับเป็นที่จับตามองของสังคมจะได้รับชัยชนะประสบความสำเร็จในทุกประการนะครับดวงคุณทักษิณเนี่ยอิทธิพลในเรื่องของการงานเนี่ยนะครับดาวพุธก็อยู่ในภพลาภะกัมมะลาภะงานที่คุณทักษิณทำเนี่ยมักจะประสบความสำเร็จงานนั้นเนี่ยนำพามาซึ่งลาภและผลประโยชน์ที่ดีในดวงชะตา นะครับและดาวตนุเศษก็คือดาวพุธ นะทำให้ดวงคุณทักษิณเนี่ยเป็นคนที่ใจอ่อนอ่อนไหวได้ง่ายเป็นคนที่ช่างคิดช่างพูดช่างเจรจาดีในดวงชะตา นะครับและลัคนาของคุณทักษิณเนี่ยเกาะเทสตีแห่งฤกษ์เป็นคนที่อยู่ไม่ค่อยติดที่มักเคลื่อนไหวตลอดเดี๋ยวไปนู่นมานี่มานั่น นะครับพบคนเยอะรู้จักบ้างไม่รู้จักบ้างก็ตามในดวงชะตามีเกณฑ์การเจรจาติดต่อพบปะนะครับก็ถือว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีในดวงชะตา นะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับคุณทักษิณเข้าไปอยู่ในเรือนจำเนี่ยนะเอ่อคือ ควรที่ต้องหาอะไรให้คุณทักษิณทำนะ ให้คิดก็ได้ออกกำลังกายก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวคือคนเกาะฤกษ์เนี่ย <laughs> มันจะหงุดหงิดเอออย่างเช่นถ้าสมมติถ้าไปอยู่บ้านนะคนถ้าคนอยู่บ้านธรรมดาเนี่ยจะอยู่นิ่งได้ไม่นาน เขาจะต้องไปหานู่นนี่นั่นทำเช่นปัดกวาดเช็ดถูจัดนู่นจัดนี่คิดนู่นคิดนี่อะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็ให้คุณทักษิณเนี่ยคือช่วยคิดในเรื่องของการ บริหารประเทศอะไรก็ว่าไปให้คำแนะนำนะครับเออจากจากในเรือนจำก็ออกมาเนี่ยนะจะได้ช่วยให้ประเทศชาติเนี่ยเจริญรุ่งเรืองเศรษฐกิจดีนะครับเออช่วยคิดหรือเป็นที่ปรึกษาให้กับรัฐบาลของคุณเศรษฐาก็ได้อันนี้ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรนะครับบอกได้เลยเนี่ยคุณทักษิณเนี่ยตนุลาภะเนี่ยไปซื้อของร้านไหนร้านนั้นขายดีอยู่ที่ไหนที่นั่นดีเจริญมีแต่ความสำเร็จนะครับคุณทักษิณกลับมาในประเทศไทยเนี่ยถือว่าเป็นคุณูปการที่ดีเพราะดวงชะตาดี นะครับและคุณอุ๊งอิ๊งและครอบครัวเนี่ยนะครับเออจะต้องไปเยี่ยมคุณทักษิณบ่อยๆนะเออจะได้ไม่เครียดนะครับเพราะเกาะฤกษ์นี้เขาจะต้องคิดนู่นคิดนี่ทำนู่นทำนี่ นะไปเยี่ยมบ่อยๆถึงจะดีนะครับในดวงชะตานะแต่ก็ต้องระวังในเรื่องของสุขภาพนิดนึงนะ ของคุณทักษิณเนี่ยนะครับมีคนหลายคนถามว่าเอ๊ะทำไมถึงได้มาจับมือกับลุง ทำไมถึงไม่โกรธไม่เคืองนู่นนี่นั่นนะครับคือตามเกณฑ์ดวงชะตาของคุณทักษิณเนี่ย ดาวประจำตัวก็คือดาวพุธ พุธเนี้ย เกาะสัมมโนแห่งฤกษ์เกาะสัมมโนแห่งฤกษ์หมายถึงเป็นคนที่รักความสงบ ไม่ค่อยชอบมีเรื่องหรือมีปัญหาอะไรกับใครบางทีมักจะให้อภัยช่างมันนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย นะเออคือก็เป็นไปตามดวงชะตาแต่ก็ต้องมีเหตุมีผลนะครับในดวงชะตาเนี่ยเพราะว่าคุณทักษิณเป็นคนเกิดวันอังคาร เออคือคนเกิดวันอังคารเนี่ยอย่างที่อาจารย์บอกเนี่ยพูดดีเนี่ยเท่าไหร่เท่ากัน แต่ถ้าพูดไม่ดีก็อาจจะมีปัญหามีเรื่องกันนะนะเออคุณทักษิณก็ถือว่าเป็นคนที่ตรงไปตรงมานะครับกล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออกนะจากตำแหน่งของดวงดาวก็ถือว่าเป็นคนที่มีความรู้มีสติปัญญาแก้ไขปัญหาได้เป็นอย่างดีเพราะในดวงชะตามีดาวอาทิตย์ร่วมพุธเป็นดาวคู่วิชาการหลักการนักแก้ไขปัญหาที่ดีในในดวงชะตา คุณทักษิณถึงประสบความสำเร็จไงในเรื่องของการบริหารจัดการต่างๆ นะครับเอ่อคือพื้นดวงดีอะนะในเรื่องของการแก้ไขปัญหาช่วยเหลือคนคุณทักษิณเป็นคนที่ใจอ่อนชอบช่วยเหลือคนนะครับ เออคือแหมถ้าพูดอะไรมากไปเดี๋ยวมีคนหมั่นไส้นะ <laughs> ก็อันนี้พูดตามดวงนะพูดตามดวงไม่ได้อวยอะไรนะแล้วคุณทักษิณเนี่ยดาวพระอาทิตย์อยู่ภพลาภะหมายถึงความเสียหายจะนำลาภมาให้ เออเพราะฉะนั้นในสิ่งที่ทางการบ้านการเมืองการวางแผนยุทธศาสตร์อะไรก็ว่าไป นะสุดท้ายก็จะนำลาภมาให้ในดวงชะตาคือมันต้องมีเหตุมีผลน่ะมันต้องมีเหตุมีผลถึงจะประสบความสำเร็จนะครับในดวงชะตา นะแล้วในเรื่องของการเงินเนี่ยคุณทักษิณเนี่ยเป็นคนที่เก็บเงินไม่อยู่นะครับในดวงชะตาเพราะดาวศุกร์ไปอยู่ในภพวินาศ นะกระดุมพระวินาศเก็บเงินไม่อยู่แล้วคุณทักษิณเนี่ยเป็นคนที่ใจสปอร์ตเรื่องการเงินนะ เต็มที่เท่าไหร่เท่ากัน นะครับในดวงชะตาเนี่ยนะและสิ่งที่ลงทุนไปนู่นนี่นั่นจะได้หรือเสียอะไรก็แล้วก็แล้วแต่เนี่ยมันก็จะนำลาภและผลประโยชน์มาให้กับคุณทักษิณในที่สุด ในดวงชะตา และดวงของคุณทักษิณเนี่ยแม่ตามดวงนะมักจะมีคนอิจฉาเป็นธรรมดานะครับเพราะดาวสู่พระเป็นวินาศเนี่ยมันมักมีมีคนอิจฉา ผู้เห็นเดี๋ยวได้ดิบได้ดีอะไรไม่ได้มีคนหมั่นไส้ นะเออเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าตามดวงคุณทักษิณเนี่ยถ้าได้อะไรดีๆมาจำไว้นะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องอะไรการติดต่อเรื่องคดีเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนี่ยอย่าไปบอกใคร นะครับถ้าทุกสิ่งทุกอย่างมันผ่านพ้นตามกระบวนการยุติธรรมถูกต้องแล้วก็ไม่ต้องไปโพสต์ไม่ต้องไปประกาศอะไรทั้งนั้นให้เก็บไว้เป็นความลับดีที่สุด นะเออแต่ถ้าคนอื่นเขาไปรู้นู่นนี่นั่นอันนั้นเป็นเรื่องของของคนอื่นไม่ใช่เรื่องของคุณทักษิณ นะครับเออเพราะฉะนั้นคุณทักษิณถ้าได้อะไรดีๆมาโชคลาภความสำเร็จนู่นนี่นั่นก็ไม่ต้องประกาศหรือโพสต์อะไรมากมายนะเอาพอดีพอดีก็พอแล้วนะครับตามดวงชะตา แล้วก็มาพูดถึงในเรื่องของบริวารนะครับในดวงชะตาเนี่ยนะคือบริวารหรือถ้าบุตรหลานของคุณทักษิณเนี่ยถ้าถ้าลูกหลานก็อาจจะดื้อบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะเออก็เป็นธรรมดานะครับ แต่ถ้าเป็นบริวารในด้านของการงานเนี่ยนะครับแต่ทางการงานการบ้านการเมืองเนี่ยคุณทักษิณจะต้องระวังบริวารนะครับซึ่งบริวาร พวกนี้เป็นคนที่ผิวคล้ำ รูปร่างใหญ่ นะพูดจาไม่ค่อยเพราะทั้งชายทั้งหญิง นะครับจะนำความเดือดร้อนและเป็นปัญหามาให้ นะครับถือว่าบริวาร ประเภทนี้ คบไม่ได้เนรคุณนะครับในดวงชะตานะควรห่างจากบุคคลประเภทนี้ ให้มากๆจะดีที่สุดในดวงชะตา นะครับเพราะเลี้ยงไปก็เสียข้าวสุกนะเปลืองข้าวสารเปล่าๆนะครับ เพราะเป็นอิทธิพลของดาวเสาร์นะครับเป็นวินาศนะยังไงก็ไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้นคุณทักษิณพยายามคบคนที่รูปร่างผิวขาวหรือขาวเหลืองเข้าไว้ดีที่สุดในดวงชะตา นะ และอิทธิพลดาวพระศุกร์ร่วมดาวเสาร์เนี่ยที่อยู่ในภพวินาศเนี่ยนะครับคือก็ส่งผลต่อดวงชะตาคุณทักษิณเนี่ยต้องมีเรื่องอึดอัดทุกข์ใจขมขื่นในดวงชะตาอยู่แล้ว นะครับในถ้าเป็นในด้านของการเงินก็มีรายจ่ายเสียเงินเสียทองนะครับส่วนความรักก็จะมีปัญหาเห็นไหมก็ตรงตามดวงนะครับที่คุณทักษิณได้หย่าร้างกับคุณหญิงพจมานนะครับเออที่จริงแล้วคุณหญิงพจมานเนี่ยเป็นคนที่เก่งฉลาดมีความรู้ความสามารถเป็นอย่างดีในดวงชะตาคุณหญิงพจมานเป็นคนที่ชอบแต่งตัวดูดีทันสมัยตลอด นะครับในดวงนะก็ถือว่าเป็นที่รักใคร่ของผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะครับในดวงชะตาดวงคุณทักษิณเนี่ยที่มีปัญหาหย่าร้างเนี่ยอาจจะเป็นในเรื่องของอ่าข้อกฎหมายหรือเรื่องการเมืองอะไรก็ว่าไปเพราะดาวพระราหูเนี่ยนะครับเล็งลัคนาของคุณทักษิณเนี่ยมันเป็นพินทุบาท นะเออมันมีการเลิกลาหย่าร้างกันอยู่แล้ว นะครับที่จริงไม่ควรที่จะจดทะเบียนหรือแต่งงานกันนะ เอ่อควรอยู่กินกันไปเฉยๆดีที่สุดในดวงชะตานะครับแต่ณตอนนี้ก็หย่าร้างกันไปแล้วก็ถือว่าโอเคนะครับก็จะไม่ได้มีปัญหาและอุปสรรคอะไรมากมายนะครับในดวงชะตาคุณทักษิณเนี่ยนะครับนับตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับตามเกณฑ์ดวงชะตาเนี่ยนะตั้งแต่วันเกิด ยี่สิบหก กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับทำให้ดาวเสาร์ครองวัย นะครับหรือดาวเสาร์เรียกว่าเกณฑ์อายุโหรก็ได้นะครับครองวัยหนึ่งปีไปจนถึง ยี่สิบหก กรกฎาคมปี หกเจ็ด นะครับในดวงชะตาก็อาจจะทำให้คุณทักษิณคิดมากนู่นนี่นั่น อะไรก็ว่าไประวังปัญหาในเรื่องของบริวารนะครับบริวารก็อาจจะไม่ค่อยมีความจริงใจสักเท่าไหร่ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงในดวงชะตานะครับก็ขอให้คุณทักษิณอดทนนะอยู่ในเรือนจำ นะครับเดี๋ยวอาจารย์ก็จะ เอาใจช่วยภาวนาก็ขอให้ผ่านพ้นไปได้ นะครับราบรื่นนะในดวงชะตาในเรื่องของครอบครัวญาติพี่น้องก็ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรมากมายนะครับแต่ก็ต้องระวังของคุณอุ๊งอิ๊งนิดนึงนะครับเพราะราหูจะทับราหูเดิมของคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยให้ระวังในเรื่องของการลงทุนนะครับมันจะมีปัญหาอุปสรรคเพราะฉะนั้นถ้าจะไปลงทุนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยควรหยุดชะลอไว้ก่อนนะครับต้องหลังปีหกแปดไปก่อนถึงจะดีในดวงชะตา นะ ดวงของคุณทักษิณเนี่ยนะครับ ตามเกณฑ์ดวงชะตาเนี่ยนะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมาไปจนถึง ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็คือปีนี้ นะครับคือเกณฑ์ดวงชะตาของคุณทักษิณเนี่ยนะก็จะดีขึ้นในระดับหนึ่งหลังจาก ยี่สิบห้า กันยา หกสิบหก ไปแล้ว นะครับดีจังหวะที่หนึ่งนะแต่ก็ยังดีไม่เต็มที่เพราะในดวงชะตาดาวพฤหัสบดียังอยู่ภพมรณะเป็นพินทุบาทอยู่ นะครับและดาวพฤหัสบดีของคุณทักษิณจะเป็นอายุจรตกมรณะอันเนี้ยมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เรื่องสุขภาพคุณทักษิณจะต้องระวังสุขภาพเกี่ยวข้องกับอะไร นะครับ เกี่ยวข้องกับโรคภัยไข้เจ็บกระเพาะอาหารลำไส้สมองตับ นะครับคุณทักษิณเป็นคนเกิดวันอังคารเพราะฉะนั้นตามดวงดาวพุธเนี่ยเป็นอายุ เดิมในดวงชะตาเนี่ยต้องระวังในเรื่องของการปวดหัวไมเกรนปัญหาเหงือกและฟันเหนือเยื่อบุภายในด้วยเช่นกัน นะครับและในพื้นดวงชะตาราศีจักรดาวเสาร์ก็เป็นวินาศศุกร์ก็เป็นวินาศส่งผลในเรื่องของสุขภาพในดวงนะครับช่วงท้องช่วงล่างลงไป ระบบปัสสาวะนะครับต้องระมัดระวังนะแล้วก็ปวดตามข้อลำไส้ภูมิแพ้อันนี้ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพด้วยของคุณทักษิณในช่วงนี้เพราะว่ามีปัญหาสุขภาพแน่นะครับ ในดวงชะตานะต้องดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับ จังหวะที่หนึ่งบอกไปแล้วยี่สิบห้ากันยายนหกสิบหกไปแล้วจะดีขึ้นจะมีโชคลาภและความสำเร็จสิ่งที่มุ่งหวังไว้ก็จะประสบความสำเร็จสมหวังในดวงชะตามีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชูนะครับก็ถือว่าดีนะในดวงชะตานะครับแต่ก็อย่างที่บอกยังดีไม่สุดเพราะว่าพฤหัสจะเป็นมรณะนะครับเฉพาะช่วงตุลาเนี่ยราหูก็จะมาทับราหูเดิมเนี่ยก็ต้องระมัดระวังให้มากนะครับเออดูแลตัวเองให้ดีนะครับก็อย่าประมาทในเรื่องของคดีความต่างๆนะและจังหวะที่สองก็จะดีก็คือในช่วงหลังจากวันที่สามสิบเมษายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับในดวงชะตาอิทธิพลดาวพฤหัสบดีก็จะโคจรย้ายเข้าสู่ภพสู่พระนะภพสู่พระคือชื่อเสียงความดีงามความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองที่ดีในดวงชะตาก็มีโอกาสนะในเรื่องของการ โยกย้ายเปลี่ยนแปลงคุณทักษิณก็อาจจะได้รับพระราชทานอภัยโทษหรืออะไรก็ว่าไปอาจจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลง มาอยู่ที่บ้านอะไรก็อันนี้ก็สุดแท้แต่ขึ้นอยู่กับกระบวนการยุติธรรม นะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงอะไรก็แล้วแต่นะ หลังจากตุลาเนี่ยคุณทักษิณเนี่ยนะครับราหูเข้ามาทับราหูเดิมเนี่ยก็ต้องระวังไปปีครึ่ง นะครับคุณทักษิณต้องระมัดระวังในช่วงนี้ นะครับเป็นช่วงก็เรียก สุดท้ายในเรื่องของข้อกรรมให้ผ่านพ้นนะครับในวันที่ห้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดปีหกแปดหรือให้ผ่านพ้นเดือนพฤษภาคมปีหกแปดไปแล้วช่วงนี้ฟ้าเปิดทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรของดวงชะตาของคุณทักษิณ นะครับพอพ้นปีหกแปดไปแล้ว นะจะประสบความสำเร็จในทุกประการแล้วดียาวไปจนถึงปีเจ็ดหนึ่ง นะครับ คุณจะได้เห็น มหาอภินิหารแลนสไลด์คุณทักษิณมีโอกาสได้เป็นนายกรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่งจะประสบความสำเร็จสมหวัง ในทุกประการนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ รัฐธรรมนูญจะว่านะก็แล้วแต่หน้านี้จะไม่รู้นะครับแต่ตามดวงชะตาคุณทักษิณเนี่ยมีโอกาสได้เป็นนายกอีกครั้งหนึ่งนะหรือได้เป็นแกนนำทางการเมืองทำให้พรรคเพื่อไทยประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งช่วง หลังจากปีหกแปดไปถึงปีเจ็ดหนึ่ง สำเร็จทุกประการนะครับ นะเออนะอันนี้อาจารย์ก็ดูให้อย่างเต็มที่นะครับไม่ลำเอียงตรงไปตรงมานะครับเออแหมถ้าคุณทักษิณจะมาดูดวงชะตาอาจารย์นะโอ้ยอาจารย์จะได้ขายดิบขายดีนะเออตนุลาภะคุณทักษิณไปซื้อไปกินร้านไหนไปติดต่อที่ไหนขายดิบขายดีหมดนะครับอันนี้ก็ครบแล้วนะครับดวงชะตาผ่าดาวอดีตนายกรัฐมนตรีดร.ทักษิณชินวัตร นะครับว่าดวงชะตาสามจังหวะจะเป็นอย่างไรบ้างจังหวะที่หนึ่งจะดีก็คือหลังยี่สิบห้ากันยายนหกสิบหกเป็นต้นไปก็จะดีจังหวะที่หนึ่งแต่ก็ยังไม่เต็มที่ก็ต้องระมัดระวังนะครับจังหวะที่สองก็คือหลังสามสิบเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดก็จะดีขึ้นแต่ก็ยังดีไม่สุด แต่ถ้าดีสุดๆจริงๆคือหลังพฤษภาปีหกแปดไปแล้วดียาวจนถึงปีเจ็ดหนึ่ง สุดยอด ซิมเหลียงเลี้ยงเหลาเอี้ยปอห่อตังๆเลยนะครับเออนะโอเคก็ขอให้ทุกคนโชคดีและมีความสุขนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ